ลองปรับให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดปรับให้มันอ่อนลงอ่ะมันสามารถปั๊มได้หรือเปล่านะครับ สวัสดีครับผมไม ERROR MAN ครับคลิปนี้ก็มารีวิวตัว Oxelo fish classic นะครับเป็นบอร์ดจาก Decathlon นะครับตัวนี้ผมได้มาราคาจากหน้าเว็บเลยครับ สองพันหกร้อย บาทนะครับใครที่สนใจก็กดเข้าไปที่เว็บของ Decathlon เองได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น cruiser board นะครับไม่ใช่เซิร์ฟสเก็ตนะครับ แต่ว่าหน้าตาก็จะเป็นแผ่นคล้ายๆกับเซิร์ฟสเก็ตนะครับขนาดของแผ่นนี้ก็คือ สามสิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับความยาวมีสเปคบอกใต้บอร์ดอยู่นะครับแล้วก็ความกว้างนะครับ เก้าจุดแปด นิ้วนะครับก็เป็นขนาดมาตรฐานของเซิร์ฟสเก็ตนะครับเราก็สามารถซื้อมาแปลงใส่ Raptor ให้เป็นเซิร์ฟสเก็ตได้นะครับ ตัว truck นะครับเขาเป็น truck แบบคล้ายๆพวก longboard cruiser board นะครับความกว้างของ truck เนี่ยเจ็ดนิ้วนะครับ แล้วก็ bushing เนี่ยให้มาเป็นสีขาวนะครับบาเรลทั้งคู่นะครับนี่ ทั้งบนและล่างเป็นบาเรลเป็นแบบทรงกระบอกนะครับอันนี้แข็งมากนะครับเพราะว่ามันปั๊มไม่ได้มันแข็งนะครับ ตัวขอบขอบด้านข้างเนี่ยผมไปติดกันรอยสีขาวมานะครับเพื่อให้มันเข้ากับตัวลูกล้อแล้วก็ลวดลายของเขานะครับทั้งหน้าทั้งหลังเหมือนกันนะครับเป็นบาเรลทั้งคู่นะครับแข็งนะครับกดไม่ลงนะครับก็เดี๋ยวจะมาลองทำให้ดูนะครับว่า เอามา surf เอามา carve มันจะไปหรือเปล่านะครับแต่ผมว่ามันก็ไม่ไปอยู่แล้วล่ะเพราะมันไม่ใช่เซิร์ฟสเก็ตนะครับก็ลองดูกันนะครับ ก็มันแข็งนะครับมันมันกดไม่ลงอ่ะมันบิดแล้วไม่ไปนะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวจะลองปรับ ปรับให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดปรับให้มันอ่อนลงอ่ะมันสามารถปั๊มได้หรือเปล่านะครับคลิปนี้นะครับทำขึ้นมาเพื่อจะมีคนสงสัยนะครับว่าเราจะมาแปลงให้มันเป็น เซิร์ฟสเก็ตได้เลยหรือเปล่านะครับ ก็ลองปรับให้เพื่อนๆดูกันนะครับ อันนี้ก็ปรับให้มันนิ่มลงนะครับนี่ แบบนิ่มอย่างนี้เลยนะครับ ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ โอเคนิ่มแล้วนะครับมาทดสอบ ว่ามันจะปั๊มไปหรือเปล่า มันก็ปั๊มไปอยู่นะเมื่อกี้เห็นไหมมันก็พอโยกได้อยู่นะ อันนี้ถ้าเกิดไปเปลี่ยน bushing ให้มันนิ่มลงเนี่ยผมว่ามีโอกาสที่จะทำเป็นเซิร์ฟสเก็ตได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้มันแข็งอะเปลี่ยน bushing ให้มันนิ่มลงกว่านี้ แล้วก็เป็นแบบ cone barrel อาจจะอาจจะปั๊มไปก็ได้นะผมลองเปลี่ยนให้ดูเลยแล้วกัน อ่าผมเปลี่ยนเป็น bushing ของสเก็ตบอร์ดเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็นิ่มกว่าเดิมนิดเดียวครับ อันนี้ถ้าเกิดใครมีของ เซิร์ฟสเก็ตนะครับที่มันเป็น สิบหก มิลหรือ สิบห้า มิลทั้งบนทั้งล่างเนี่ยมันน่าจะนิ่มกว่านี้นะครับแล้วก็ซื้อที่มันตัวนิ่มๆมาอาจจะปั๊มไปดีกว่านี้นะครับอันนี้ผมลองให้เป็น guideline ให้เพื่อนๆ เอาไปลองปรับใช้กันดูนะครับว่ามันได้หรือไม่ได้นะครับ โอเคสรุปเลยนะครับว่ามันทำได้นะครับทำให้บอร์ดไอตัว Oxelo fish classic เนี่ยทำให้เป็นเซิร์ฟสเก็ตเลยอะแค่เปลี่ยน bushing เนี่ยได้เลยนะครับก็ใครที่สงสัยอยู่ก็ผมตอบคำถามให้แล้วนะครับว่ามันเอามาทำเป็นเซิร์ฟสเก็ตได้เลยนะครับแค่เปลี่ยน bushing นะครับ หรือถ้าใช้ bushing เดิมมาก็ได้แต่ว่ามันจะปั๊มยากนิดนึงนะครับก็แนะนำให้เปลี่ยนเป็น bushing ของเซิร์ฟสเก็ตนะครับขนาด สิบห้า มิลนะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับก็เอามาเล่นเป็นเซิร์ฟสเก็ตได้นะครับแต่ว่ามันความรู้สึกอาจจะไม่นุ่มเท่าเซิร์ฟสเก็ตจริงๆนะครับแต่ก็ทำได้นะครับคลิปนี้นะครับก็ทำให้เพื่อนๆดูประมาณนี้นะครับใครที่สงสัยอีกนะครับก็คอมเมนต์ถามไปได้เลยครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ